มานี่ค่ะใครที่ติดตามนะคะอินสตาแกรมของสาวใหม่ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าน้องใหม่เขามีคู่ซีคู่ซีคู่ซีของน้องใหม่ดาวิกานะคะก็คือน้องใบเฟิร์นทั้งสองคนเนี่ยซีแล้วจับมือ
อืม ฮะ
tag team กันอย่างคู่นี้เขาเป็นคู่ซีก็
อืม
tag team กันไปเล่นโยคะ
<laughs> ไปฝึกโยคะ
ไม่ได้มาเป็นปีแล้ว
แต่คู่นี้เขาไปเต้นรำค่ะ
อุ้ย
นี่ไง
เขาไป
เต้นรำอะไร
โอ้
ฝึกทักษะการ
อะ
เฮ้ย
เต้นแบบนี้นะคะแหมไม่รู้ว่ามีโปรเจกต์จะออก
ไปกันไปกัน
ว้าว
ซิงเกิลเป็นดูโอเอ่อเป็นแบบคู่กันหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราจะต้องไปถามดูส่วนแฟนๆที่รอชมผลงานละครนางชฎาของใหม่ทางช่องเจ็ดสีตอนนี้
เออว้าว
ใหม่นะคะกำลังตั้งใจแสดงเต็มที่เพื่อแฟนๆเจ็ดสีโดยเฉพาะเลยค่ะโอ้โหสวยอะ
โอ้
โอ้มี
โอ้
เต้นเก่ง
นั่งเก้าอี้อ่ะ
งามโอ้ yes โอ้
อ่ะ
good
โอ้ my god
อุ้ย
โอ้โหโอ้
อาอาอา
ว้าวบิยองเซ่ฮะ
โห
อาอาค่ะค่ะใจเย็นๆค่ะ
<laughs> โอ้โห
โอ้โหดูสิดูสิดูสิ
มีนั่งเก้าอี้ด้วยนะมีนั่งวีลแชร์มากเขาใช้อุปกรณ์ได้
ยังมีละครติดต่อมาเรื่อยๆ แล้วเราก็กำลังพูดคุยอยู่ค่ะ อ๋อ ยังไม่มีใครมาชักชวนนะคะ ไปเรียนเต้นกันเองเล่นๆค่ะ ก็คือแบบมีวันว่างตรงกัน แล้วก็อยากออกกำลังกาย <laughs> ก็เลยไปไปลองดูค่ะ โดยส่วนตัวแล้วชอบแบบใหม่เป็นคนที่ชอบดูคลิปวิดีโออะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วค่ะ ชอบดูคลิปแบบ Beyonce Lady Gaga อะไรอย่างเงี้ยเขาอยากเต้นได้บ้างอะไรเงี้ย ก็ลองลองไปไปดูถือว่าเป็นการใช้เวลาว่างกับออกกำลังกายดีกว่า อาจจะไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้นค่ะ ใน YouTube ไปดูได้ค่ะ จะมีแบบโก๊ะโก๊ะแบบหลุดแบบ เยอะค่ะ
นี่มี
โอ้เดี๋ยวนี้เขาฮิตเนาะไปเรียนเต้นกัน
ฮะ
นี่จะไปเรียนแล้วติดต่อ
อะ เมื่อเช้า มาชวนไปเรียนแจ๊ส ก้าวชิด
<laughs> แล้ว
ก้าวชิด
ทางเราก็บอกว่ามาเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาเบอร์อาจารย์บุญเลิศไปแทนดีกว่า
ป้าไปสไลด์กับอาจารย์บุญเลิศดีกว่า
ลีลาศก็ดีนะอุ้ยเหนื่อยนะแต่กลัว
โอ้โอ้
ลีลาดี
บุญเลิศ กลัวไปเรียนกับอาจารย์บุญเลิศเออบุญเลิศเรียนแบบลีลาศแล้วกลัวไปติดคู่เต้นไง
เต้นเต้นอย่างงี้
หาคนติด
อ๋อ
อ๋อแต่แต่อาจารย์อาจารย์บุญเลิศเนี่ยท่านน่ารักนะท่านเป็นปู่ของเพื่อน
ง่ายไง
อ๋อ
แล้วก็เคยสัมภาษณ์อาจารย์บุญเลิศอาจารย์บุญเลิศบอกว่าเนี่ยอาจารย์เต้นจนคู่เต้นอาจารย์น่ะทยอยเสียชีวิตไปทีละคน
อ่าฮะ
เห
ได้แล้ว
สองคน
รอเหรอ
อาจารย์แข็งแรงมาก
มาต้องเติมเต็มให้อาจารย์นะ
หมายถึงว่าม่าจะต้องไปเสียชีวิตกัน
ไม่ใช่
ใช่
ไม่อาจารย์
มาต้องไปสไลด์มาต้องไป
เอ้ยไม่ใช่สิอ๋อเราต้องบอกไม่ใช่เหรอ
สไลด์กับอาจารย์
เออไปสิมา
อ๋อ